คร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องป้าต๋อยช่องมาวินชาแนลนะครับผมทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภที่ต้นมะก่ำตาแดงนะครับซึ่งงวดที่แล้วป้าต๋อยเพิ่นเห็นเลขนะครับขึ้นอยู่ต้นไม้ต้นมะก่ำนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
เห็นสามโตนะครับ เห็น เก้าห้าเจ็ด ผมก็พูดในคลิปอยู่นะว่าเจ็ดกับหนึ่งเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
ก็เป็นเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าหนึ่งนะครับ
เอามี เอฟ ซี ได้หลายอยู่เดะ
ใช่ เอฟ
แม่น เอฟซีได้นำอยู่ค่ะ
ซีเป็นโทรมาหาผมผมว่าเพิ่นได้นำอยู่ครับ
เพิ่นได้นำอยู่
ได้สามโตเลยครับท่านผู้ชม
ได้สามตัวตรงๆเลย
ได้สามโตตรงๆเลย
แม่น
นะครับ ผมดีใจด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านที่ถูกรางวัลนะครับ
ค่ะ
ได้รางวัลกับต้นมะกำตาแดง
เพิ่นจำเอาโรงเรียนมาวินเนาะค่ะ ว่าเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกัน
ครับ เพิ่นก็ได้ฝากมาทำบุญให้พ่อลุงป้อมนะครับ
แม่นค่ะ
ผมก็สิไปทำบุญแล้วก็
ใส่บาตรหยาดน้ำ
อ่าใส่บาตรแล้วก็ทอดบังสกุลทอดบังสกุลไปให้พ่อลุงป้อมนั่นนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้นะครับท่านผู้ชม
หึ เก้าสิบงวดบ่หันเนาะ ที่เฮาขอมาแหม
สิบงวด
นี่งวดที่สิบเอ็ด
แม่น
แม่น ที่เข้ามาตลอด
ถูกต้องครับ
อ่า
งวดที่สิบเอ็ดมาตามต่ออีกนะครับท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
พอลุงป้อมเพิ่นสิให้โชคอีกบ่นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นได้รับ
แม่นค่ะ
อ่านะครับ บุญรับกุศลรับ อ่า บังสกุล ไปหลายแล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่า ทุกครั้งนะครับ อ่าหลังจากหวยออกหรือก่อนหวยออก ผมก็จะใส่บาตรทอดบังสกุลไปให้พ่อลุงนะครับ
เอฟซี ผู้เพิ่นหมานเพิ่นได้นำเพิ่นก็
ครับงวดงวดนี้เพิ่นมานมานเพิ่นได้เพิ่นได้น้ำลายนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ ฝากมา
ดีใจนะครับดีใจนำ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อขอโชคลาภโดยการเสี่ยงทายนะครับเขย่าเซียมซี่พร้อมด้วยจุดธูปแล้วก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูที่ต้นมะกำผมจะลูบแป้งอีกนะครับอ่าหรือถ้าป้าต้อยเพิ่นเห็นก็ต้องก็ต้องเบิ้งนำป้าต้อยนำเพราะว่าถ้าบ่เห็นก็ต้องได้ลูบแป้งเบิ้งเดี๋ยวมาเบิ้งงวดนี้ว่าสิได้ลูบแป้งหรือว่าป้าต้อยเพิ่นสิเห็นก่อนเพราะงวดบางหันผมว่าได้ลูบแป้งนะครับท่านผู้ชมป้าต้อยเราเห็นเลขอยู่ต้นมะกำก่อนก็เลยได้เอาเลขตัวที่ป้าต้อยเราเห็นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้มาเบิ้งกันไปนะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจุดธูปเทียนกราบไหว้พ่อลุงป้อมก่อนนะครับท่านผู้ชมโอ้ดีใจดีใจครับผม
แม่นดีใจนำ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
ที่มันได้
ขอให้เพิ่นได้โชคมันหมานทุกๆงวดเนาะค่ะ
อืมอืม
ถ้าเพิ่นได้เพิ่นจะฝากมาทำบุญเนาะเดี๋ยวเราจะได้ไป
อืม
ใส่บาตรทอดบังสุกุลให้
ครับ
พ่อใหญ่ป้อมลูกป้อมผู้ป้อมกับนายต่ำเนาะที่เพิ่นอยู่ต้นมะกำตาแดงต้นมะกำตาแดงนี่เป็นหม่องอยู่หม่องกินของ
นะครับท่านผู้ชม ถ้านะครับป้าต้อยเป็นเห็นก่อนผมก็สิบ่ได้ลูบแป้งขอนำพระลุงป้อมหรือนายต่อมนะครับ
แต่ว่าต้นมะกำนี่ตั้งแต่นายต่อมมีชีวิตอยู่เนาะเพิ่นก็มากินนอนอยู่นี่นะ
แม่น
นุ่มอามบาไหม
เพิ่นเฮ็ดห่างหรือว่าเฮ็ดเฮ็ดกระท่อมน้อยอยู่เทิงต้น
นอนอยู่เทิงต้นไม้
นะครับท่านผู้ชมไปมากราบไหว้
สาธุสาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อ
สาธุเด้อผมลุงป้อมมือนีลูกหลาน มาวินชาแนลพร้อมโดยป้าต้อยคนมีเส้นแต่ได้เดินทางมาหาพ่อลุงป้อมอีกแล้วพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณีเอ่อเจ้าที่เจ้าฐานทุกดวงทุกวิญญาณมณีลูกหลานได้เดินทางมาตามต่อขอโชคลาภพ่องวด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพ่อลุงป้อมได้ให้โชคลาภซึ่งป้าต้อยได้มองเห็นอยู่ต้นมะกำตาแดง เป็นเลขเก้าห้าเจ็ดหรือเก้าห้าหนึ่งงวดนี้ลูกหลานจะมาตามต่อ เพื่อได้นำโชคลาภไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกให้ได้โชคได้ลาภทั้งกันมื้อนี้ลูกหลานมาวินกับป้าต้อยกับมีความดีใจทั้ง เอฟ ซี ที่เพิ่นได้โชคได้ลาภ
แม่น
เพิ่นก็ได้ฝากอ่ามาทำบุญใส่บาตรอ่าทอดบังสุกุลให้พ่อลุงป้อมลูกหลานกันอ่าได้จัดได้ทำบุญใส่บาตรแล้วมื้อนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆที่เราเด้อพ่อลุงป้อมเลย
สาธุสามตัวตรงๆปังๆเลยเด้อ
ของงวด วันที่ สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แม่นค่ะ
อืมฟังฟัง
ขอสามตัวตรงๆคือเราแหละ โอเคมาวินเขย่าเซียมซี
อ่ะไปแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเขย่าเซียมซีเสี่ยงทายขอโชคลาภนำพอลุงป้อมนะครับ
ค่ะ
สาธุ สามตัวตรงๆเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เด้ อ ออกมาแล้วค่ะ
ไม้แรก
ไม้แรกค่ะหมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชมหมายแรกนะครับ
หมายเลขสี่ เอา
ไม้ที่สอง
ไม้ที่สอง
หมายเลข
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่แล้วท่านผู้ชม
เออ อีหยังคือได้แต่เลขเบิ่นแท้เนาะอืมแสดงว่าพอลุงป้อมเพิ่นหยิบมาเบิ่นเบิ่นเลย
สี่สองตัวแล้วนะครับ
สี่สอง
ไม้ที่สาม หมายเลขสามครับท่านผู้ชมหมายเลขสามครับ
เป็นสี่สี่สามค่ะ
สี่สี่สามนะครับ ตามนั้นนะครับก็
กับเลขเซียมซี่เนาะค่ะสี่สี่สาม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับนี่คือเซียมซี่ที่ขอโชคลาภเสี่ยงดวงน้ำพอลุงป้อมเป็นไห้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวจังไปเบิ่งเลขถูกน้ำกันนะครับแล้วก็ตามต้นมะกำตาแดงนะครับว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวใดนะครับวัน
ลูบแป้ง เห็นมาวินลูบแป้งแล้ว
วันนี้ ป้าต้อยเพิ่นบ่เห็นนะครับ
อืม
ผมก็สิลูบแป้ง
ลูบแป้งแต่ว่า
อืมขอ เลข
ถ้ารอเบิ่งดีๆเนาะค่ะมาวินลูบแป้งเขาสามโตเลย ถ้าเบิ่งเนาะค่ะว่าลูบแป้งแล้วเพิ่นสิให้ตัวใด สิเห็นเป็นตัวใด นี่อันนี้สีดนะคะที่ที่ที่จังเห็น สีดแล้ว เดี๋ยวเอาแป้งดูสิ
สามตัวตรงๆนี้สามตัว เห็นไป อืมเลขธูป เลขธูปไหม้หมดแล้วเนาะ ไหม้เบิดแล้วนะครับท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งเลขธูปกัน ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม
ลูกแป้งเห็นไป
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แป้งที่เราอันนี้ที่เราไม่แป้ง
ถ้าว่าเห็น
ตัวไหน
เห็นตรงเข้าไปข้าง
เห็นเป็นตัวไหน
เห็นปะ นี่นะครับท่านผู้ชม เลขขึ้นให้เห็นแล้วนะครับแต่ป้าป้าต๋อยจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่า
ค่ะบ่สั่นก็กลับกล่องไปเบิ่งเลย เนาะ กลับกล่องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า มาเว้นลูกแป้งเพิ่นเห็นตัวใดแล้วก็เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปนำเนาะค่ะเลขธูปใหม่บ้าน
ไปนะครับท่านผู้ชมผมเห็นชัดเจนมากครับ
เลขชัดสามตัวเล่นบ่
แม่เดี๋ยวเอากล่องมาเบิ่งกันครับ
ไปเนาะค่ะเบิ่งนำกัน
ท่านผู้ชมต้นมะก่ำตาแดงให้โชคปังๆ
ค่ะไปเนาะค่ะ
งวดนี้
เดี๋ยวไปเบิ่ง ที่ช่องมาวินเพิ่นลูบแป้งเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเห็นสามตัวตรงๆเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งกันงวดนี้เนาะค่ะเป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ สาธุเด้อต้นมะกำตาแดงพะลุงปอมหรือนายต่อม มื้อนี้ก็ลูกในบ้านหวานในสวน อิพ่อปู่ล่ะมาขอโชคขอลาภ มากับทางช่องมาวิน ขอสามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ย กับพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าภูมิเจ้าเน่าฮึ
เสียงอะไร
เสียงหยัง โอ้ ตกใจเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลข ที่เพิ่นลูบแป้งเนาะค่ะเพิ่นเห็นเป็น ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งที่มาวินเพิ่นลูบแป้งเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่น เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ ระหว่างรอเลขธูปเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเนาะค่ะเนาะ
ขอให้ปังร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับของงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เนี่ยเนาะค่ะท่านผู้ชม
สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งดีๆก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เห็นเป็นเจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่เก้าหรือเจ็ดสี่ห้าค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันเด้ค่ะ โรงเรียนมาวินเนาะค่ะเนาะ เจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่ห้า หรือหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่ห้าเนาะค่ะเนาะ อ่ะกับประมาณนั้นเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะ กับต้นมะก่ำตาแดง สาธุเด้อพ่อลุงป้อมเอ้ยสามโตตรงๆหมดนี่ ไปเนาะค่ะเด้อฮะ จิ้งจกทักเข้าแท้ค่ะท่านผู้ชม สามตัวตรงๆแท้เลยเด้องวดนี้มัน ไปเนาะค่ะ ไปเบิ่งเลขธูป เลขธูปของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เลขธูปได้มาแล้วเนาะค่ะ เก้าศูนย์ศูนย์ เนาะค่ะ เก้าศูนย์ศูนย์ หรือหกศูนย์ศูนย์ ศูนย์สองตัวเลย ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะ หาแนวทางหาโชคหาลาภให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่าน โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ